สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เรามีภาพ fitting จากละครเรื่องเสือสั่งฟ้า3มาฝาก ช่อง 7 นะคะ ได้มีการออกมาปล่อยภาพ fitting ของละครเรื่องสัจจะในชุมโจร หรือเสือสั่งฟ้าภาค 3 เราก็เลยจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน พยัคฆ์คำรามก้องอีกครั้ง ราชันแห่งชุมโจร สัตว์สาบานแห่งความแค้น และสาวน้อย ผู้นำมาซึ่งหายนะ เขาคือ ราชันแห่งดงพญาเย็น สัจจะในชุมโจร เสือสั่งฟ้า3 ซึ่งช่อง 7 ก็ได้ออกมาปล่อยภาพ fitting ของละครเรื่องนี้เพิ่มเติม เพราะเมื่อวานเนี่ยปล่อยมาแล้วภาพหนึ่ง ซึ่งดูจากเสื้อผ้าหน้าผมของนักแสดง ก็เป็นแนวย้อนยุค ซึ่งก็เข้ากับเนื้อเรื่องดี เพราะเป็นแนวเสือเป็นแนวชุมโจรใช่ไหม เพราะในยุคปัจจุบันนี้ก็คงไม่มีแนวนี้แล้วแหละ ต้องทำเป็นพีเรียดเท่านั้นถึงจะดูสมจริง ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ได้พระนางเป็นอ๋อมอรรคพันธ์ประกบคู่กับแพรวเฌอมาวีร์ ส่วนคู่รองก็เป็นภูมิกิติภูมิกับนางเอกน้องใหม่แอนนาคึก ซึ่งนอกจากภาพ fitting ที่เราอยากรู้แล้วนะคะ ว่าเสื้อผ้าหน้าผมจะออกมาเป็นยังไง อีกอย่างหนึ่งก็คือ ภาค 3 เนี่ย เนื้อเรื่องมันจะต่อจากภาค 2 ยังไง ซึ่งเราก็ไปหาข้อมูลมาคือไม่มีเลยนะคะ ช่อง 7 ไม่ได้บอกอะไรไว้เลย นอกจากปล่อยภาพ fitting มาให้เราได้ดูกัน มีที่เขียนบอกเพิ่มเติมก็คือ ที่เขียนว่าเขาคือราชันแห่งดงพญาเย็น ซึ่งก็น่าจะหมายถึงที่ตั้งของชุมโจรที่อ๋อมอรรคพันธ์อยู่นะคะ ซึ่งดงพญาเย็นเนี่ยจากละครหลาย ๆ เรื่องที่มีการพูดถึงป่าแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานที่ที่อันตราย มีสิงสาราสัตว์มากมาย หรือว่าตัวประหลาดอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทุกตัวละครเนี่ยจะต้องฝ่าฟันจนออกมาจากป่านี้ให้ได้นะคะ หลังจากที่เราเคยดูมาหลายเรื่องที่มีการเอ่ยถึงดงพญาเย็น แต่เราก็ไม่ได้รู้เยอะอะไรขนาดนั้นนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะเข้าใจถึงเรื่องนี้ได้มากกว่า ถึงแม้ว่าเราจะชอบดูละครบู๊แต่ก็อาจจะอธิบายได้ไม่ถูกมากนักนะคะ แต่ที่เดาได้อย่างหนึ่งคือ แนวของเรื่องนี้มันจะออกมาเป็นแบบไหนก็คือ น่าจะเป็นแนวบู๊แอคชั่น แฟนตาซีประจนภัย มีของขลังมีคาถาอาคม ซึ่งเราเชื่อว่าหลายคนชอบดูละครบู๊แนวนี้ แต่จะว่าไปละครบู๊ช่อง 7 ช่วงนี้นะคะ ที่เปิดโผมาเนี่ยจะเป็นแนวนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสาห้าที่เพิ่งเปิดโผไปก่อนหน้านี้ แล้วก็เรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงที่เข้มหัสวีร์ประกบคู่กับฮาน่าซึ่งเรื่องนี้นะคะ มันมีนิยายด้วยเราลองไปอ่านเรื่องย่อมาแล้ว ก็เป็นแนวนี้เหมือนกัน เป็นแนวแบบประจนภัย มีของขลังมีคาถาอาคมเหมือนกัน ซึ่งเนื้อเรื่องนี้น่าดูมากเลย ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้มีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ